ตอนนี้เราอยู่ที่พระตำหนักดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
พระตำหนักดาราภิรมย์ที่ประทับสุดท้ายของเจ้าหญิงผู้เสียสละเพื่อแผ่นดินล้านนา พระราชชายาเจ้าดารารัศมี เมื่ออายุ 14 ปี ต้องจากบ้านเกิดไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ทั้งผู้คน ภาษา วัฒนธรรม และการแต่งกาย ภายหลังจากที่รัชกาลที่ 5 พระสวามีได้เสด็จสวรรคต พระราชชายาได้ทรงกลับมาพำนักที่เชียงใหม่เป็นการถาวร และได้ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะการแสดง การทอผ้า การศึกษาและการเกษตร พระราชชายาทรงประทับที่พระตำหนักดาราภิรมย์จนวาระสุดท้าย ท่านทรงปลูกกุหลาบพันจุฬาลงกรณ์ที่พระตำหนักเพื่อรำลึกถึงพระสวามีอันเป็นที่รักด้วย ปัจจุบันพระตำหนักเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถเข้าเยี่ยมชมและศึกษาพระประวัติของสตรีผู้มีคุณอเนกอนันต์ต่อแผ่นดินล้านนาได้ ถ้าไม่ใช่ความเสียสละในครั้งนั้น เราคงต้องกลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ และมีสภาพไม่ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านของเราในวันนี้